มื้อนี้ขึ้นมาเสียภาษีที่ดินอยู่เทิงท่าหินงมครับ เสียเรียบร้อยแล้วสิกลับบ้าน ทางมาสะพานระหว่างท่าหินงมสิข้ามไปเก่าย่าดีแก้งคร้อ น้ำลำปะทาวนี่แหละครับ แห้งเบิดแล้วครับ เบิ่งครับ แห้งเบิดแล้วครับ ฝนบ่ตกหลาย น้ำแห้งเบิดแล้ว ขี่รถลงมาได้ครับ ชาวบ้านเพิ่นก็มาสิดเบ็ด สิลองเข้าไปถามเพิ่นว่าได้บ่ครับ สิดเบ็ดชิวๆ เลย อันนี้คือสุดเขตว่าซั่นว่าเด้อครับ สุดเขตแก้งคร้อที่ตอหว้า เป็นเขตระหว่างอำเภอแก้งคร้อกับอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ ถ้าท่าหินงมนี่เป็นของอำเภอเมือง ถ้าเก่าย่าดีเป็นของอำเภอแก้งคร้อนี่ครับ สุดเขตแก้งคร้อที่ตอหว้านี่ครับ ตอต้นหว้ายังอยู่ตรงนี้ คือเป็นหลักแดนของอำเภอแก้งคร้อนะครับ หลักแดนของอำเภอแก้งคร้อเลย ข้ามไปร่องน้ำทางนั้นเป็นอำเภอเมือง ข้ามมาทางนี้เป็นของอำเภอแก้งคร้อ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเพิ่นครับ เพิ่นสิได้บ่ โอ้ย เป็นอันนั้นเบิดว่ะ แตกเขิบเบิดเลย ครับ ตะกี้มันก็สิเป็นกระชังปลาของร้านอาหารริมน้ำนะครับ ร้านอาหารริมน้ำ คันน้ำเต็มมันก็สิเป็นกระชังปลาเลี้ยงปลา เพิ่นมาสิดเบ็ด น้ำมันแห้งหลาย ได้บ่ครับอ้าย ได้บ่ครับ อ๋อ บ่ทันได้ได้ นี่เด้อ้ายเราได้ นี่เด้ตัวน้อยๆ นี่ครับ นี่ได้ตัวน้อยๆ เด้อครับ อ๋อ ได้ปลากดเด้อ ปลาอีหยัง
ปลากระแยง
ปลากระแยง
ค่ะ
ปลา น้ำมันคือบกคักแท้เหรอ มันลดคักลดแน่นั่นแหม มันฝนบ่ตกที่บ่แห้งขอบๆ เลยเนี่ย คือแม่นเพิ่นบ่ปล่อยลงมา พากันนั่งสิดเบ็ดห้าหกคนครับ ตะกี้น้ำมันก็ขึ้นระดับกันพุ้นละประจำ บ่เคยบก ก็บกอยู่แล้วก็ขึ้นอีก แต่นี่มันบกโดนโพดนะ นะครับ ระดับตอม่อ เสาตอม่อนะครับ ถ้าน้ำเต็มมันก็เป็นตาเที่ยว น้ำแห้งก็บ่เป็นตาเบิ่ง มันจะเป็นตาลิโตน พู้นก็สิเป็นสะพานไปซับสีทองครับ ทางที่ว่าสะพานขาด อันนี้เขาเฮ็ดสะพานเรียบร้อยแล้ว น้ำก็มาร่วมกันอยู่นี่ นี่เป็นเขตอำเภอแก้งคร้อกับอำเภอเมืองครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะเบิ่งได้ โอเค ขอบคุณครับ